น้องเอิร์ธจำปีครับผมเกิดเรื่องใหญ่แล้วนี่นะคุนะน้าจับได้ว่าปเปาเปาเนี่ยแอบจิกเงินน้าฮะแล้วมันบอกกันน้าด้วยนะว่ามันไปหุ้นกระเชอซื้อข้อสอบเฮ้ยก็ไอ้ครูพิเชษที่น้าจ้างมาน่ะมันบอกกับเด็กๆว่ามันมีข้อสอบเข้าของปีนี้ให้เด็กทําก่อนแล้วพอเข้าห้องสอบแล้วก็กาได้เลยจริงเหรอเปลาเปามีหน้าล่ะก่อนจะสอบเนี่ยมั่นใจกันนักที่แท้ก็โกง ไปซื้อข้อสอบมาทำก่อนเอาไงดีเนี่ยเผื่อเผี่อพี่จะเย็นก่อนมไม่ต้องมาห้ามใช่ไหมฉันฉันต้องคุย,ยกับน้องให้รู้เรื่องผมไม่ได้จะห้ามผมจะบอกว่าเธออยู่ส่วนหลังบ้านออ๋ พี่รู้ความจริงแล้วนะเชอร์ผู้พี่ไม่คิดเลยนะว่าเชอร์จะทำดูแย่ๆแบบนี้เนี่ยยังจะหลบหน้าอยู่อีกทำไมเชอร์ถึงกล้าไปซื้อข้อสอบม,มาฮะมันผิดรู้ไหมแล้วนี่ร้องทำไมเนี่ยฮะ รู้ว่าโดนจับได้จะมาบีบน้ำตาขอโทษกันเหรอก็รู้ดิว่าผิดทําไมเชอร์ถึงได้ทำเรื่องโง่ๆแบบนี้ใช่ค่ะเชอมันงโง่เอง,งโง่ที่ไปซื้อข้อสอบมาเองเชอร์แ่อยากสอบติดนะคะเชอไม่อยากทําให้พี่ๆผิดหวังเชอก็เลยตัดสินใจงโง่ๆแบบนี้ค่ะแล้วหนูรู้ไหม ว่าถ้าเกิดครูจับได้จะโดนอะไรบ้างหนูจะไม่มีสิทธิ์เรียนที่นี่แล้วจะไม่มีโรงเรียนไหนรับเด็กที่มีประวัติไม่ดีอย่างหนูเข้าเรียนเข้า <g ül> ใจไหมคะ <g ül> พี่เอิร์นไม่ต้องเป็นห่วงและะ้วค่ะไม่มีใครจับได้หรอกเฮ้ย <g ül> นี่เชอร์ยังมีหน้ามาพูดจาแบบน,นี้กเหรอฮะที่เชอร์บอกว่าไม่มีใครจับได้ก็เพราะว่าข้อสอบที่เชอร์ซื้อมา มันไม่ใช่ข้อสอบจริงค่ะเชอดอนครูไม่เชนหลอกค่ะมันยังไงนะเชอก็ข้อสอบที่เชอททำวันนี้กับข้อสอบที่ครูพี่เชนให้มามันไม่เหมือนกันเลยสักนิดค่ะอ้ทำไมอ่ะ,ะ,ะท,ทำไมมันไม่มีข้อไหน เหมือนกับที่เราเตรียมคำตอบมาเลยอะทำไงดีอะเนื้อหาพวกนี้เรายังไม่ได้อ่านมาด้วยเชอทั้งโกรธทั้งเสียใจแล้วก็รู้สึกแย่กับตัวเองมากเลยอะค่ะเัอยพยายามที่จะทำข้อสอบต่อแต่เัอไม่มีสมาธิทำเลยเพราะ เธอหยุดคิดเรื่องข้อสอบของครูพิ่เช่นไม่ได้เลยอะค่ะสุดท้ายเธอก็ทําข้อสอบไม่ทันและเธอก็ไม่มีทางสอบติดโรงเรียนนี้แน่ๆอะค่ะเชอพี่ว่าบทเรียนที่เชอได้วันนี้มันแพงกว่าห้าพันนะเชอถึงเชอจะเจ็บใจแค่ไหน แต่มันก็ไม่มีเวลาแล้วคะค่ะอีกไม่กี่วันเชอก็ต้องไปสอบโรงเรียนอื่นตอนนี้เชอก็ต้องมานั่งอ่านหนังสือเพื่อจะไปสอบที่ใหม่ต่อไปนี้นะคะเชอจะอ่านหนังสือเยอะๆทําแบบฝึกหัดข้อเก่าๆเยอะๆแล้วเชอเนี่ยจะต้องสอบให้ได้คะ่ะเชอจะไม่ใช้วิธีรั้โง่แบบนั้นอีกแล้ว อยู่คนเดียวก็ฟังฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีถ้าม่เธอแค่มีเธออยู่แค่ เป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุดถึงไหนก็ต้องถึงกันไปด้วยกันให้มันสุดๆต่างคนก็ต่างความคิดแต่ชีวิต